เหลืองแดงไม่ถึงดีกว่าโอ้โห
โอ้เอาละครับลุยกันต่อครับสามราชวันนี้ครับนี่ครับลุยกันต่อครับมาของดีจากเมืองสุรินทร์ครับวันนี้รายการอินเตอร์เบสใช้ขวาเรียบเรียบ
go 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 นี่แหละครับตั้มเอเซียงวัชราครับเงาะป่ามาแล้วจ้า
พี่ตั้ม พี่ตั้ม พี่ตั้มเอาจริงๆนะตอนนี้มึงทำ
อ้าวเฮียแล้วเฮียแล้ว เกือบแล้วมึงไอ้เหี้ย
โอ้ดีใจกันเพลินเหลือก็โดนไส้แตกเส้นโอ้โห
มันมีเส้นยาเส้นบางๆผ่าอยู่นะสองอย่างนะไม่ ไม่ดีด ก็ฟิต เรียบร้อยอ่ะโอ้ ไล่มาเป็นละ2-3มาเอาอินโน
ครับเอาเลยครับในเกมการแข่งขันในสนามที่2ครับนี่ก็จะบอกว่าจุงกระเมเอาปะโอนกรุบกรุบคะเนียงบาทนี่ครับแม่ทักทายเป็นภาษาต้องบอกว่าเป็นภาษาน้องครับแต่ถ้าใครเชียร์ครับผมจะนัดสายไม่เดินครับวันนี้ครับบรรยายเกมการแข่งขันมา2วันเต็มๆนี่ครับมากดอีโมจิรูปไม้มาหน่อยเอาเลยครับและตรงนี้ครับเหลี่ยมนี้พลิกได้แล้วใส่ขวาเรียบร้อยเฮือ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  เอาเลยครับ ได้ประตูขึ้นนำครับจากทางด้านนี่ครับผู้ได้หมายเลข24ครับสุรพันธ์ โอ้เอาเลยครับ ไปกันต่อครับชอไก่ FC ครับ ขึ้นนำ1ประตูนำมาได้บุญนำแล้วบุญนำยกมาลูกนี้พลิกได้ขวาขวาดึงเข้าซ้ายและขยับไหลมาลูกนี้แล้วก็เรียบ ไม่ได้ครับมา เอาแล้วก็เรียบร้อยเอาเลยครับกลับมาสมันเกอเสมอกันที่1-1ครับใครแพ้นี่โคตรเสียดายเมื่อตัวแพ้รอบนี้ก็ไม่มีถ้วยรางวัลไม่มีเงินรางวัลเลยครับมาผู้ชนะเท่านั้นครับแน่นอนครับจะมีเงินรางวัลและถ้วยรางวัลกลับบ้านมาที่ JJNL เอาเลยครับยังไงครับผู้ตัดสินครับมาผู้ตัดสินโอเคขอเสียงปรบมือของโซคาเดมี่ครับเก็บได้มาที่ผู้เล่นหมายเลข26ครับนี่ครับเอาแล้วขยับบอลมาทางขวาครับ เดินเครื่องมาใหม่ไปกันต่อครับช่วงนี้ครับ แล้วออกบอลมาทางซ้ายสุดเลยครับ โอ้เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับว่า พวกเขาครับจะสามารถกลับมาขึ้นนำอีกครั้งหรือไม่ครับสำหรับโซคาเดมี่แล้วเหลี่ยมนี้ครับตีบอลมาทางขวาเอาเลยไปต่อผู้ตัดสินบอกไปต่อครับปรับมาอยู่ที่พัฒนัยไหลมาที่วัชระแล้วก็โดนเคลียร์หลุด เอาเดี๋ยวออกมาซ้ายครับมาเล่นหมายเลข8ครับสู้ๆครับพี่นำนี่ครับจากเสียดำหลังเมนโอเคเอาแล้วครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับซ้ายไหลมาได้ดีครับสำหรับอนากรย้อนกลับมาจังหวะนี้ครับพลิกได้ครับย้อนไปที่อนากรวัชระอนากรมาอยู่ที่26ครับเบิ้ลจังหวะนี้จังหวะเดียวแล้วก็จังหวะซ้ายครับพลิกออกมาใหม่ไปกันต่อจังหวะนี้ครับตีบอลออกมาทางขวาครับสลับทางด้านทีมงานของโซคาเดมี่ยังไงครับพลิกซ้ายพลิกขวาครับพัฒนาผู้เล่นกับทางด้านชอไก่ FC ครับเอาละมาดูเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังแล้วครับสกอร์ยังคงสมันเกิดเสมอกันอยู่ที่1-1อ้าวแล้วเฮียและจิมบุญดำมาจังหวะนี้ตบแต่เพื่อนไม่หยบแล้วซ้ายมาจังหวะนี้ซัดแล้วก็แน่นอนครับจังหวะนี้ครับโอ้โห เอาเลยครับ นี่ครับป๊อปไนกตี้ครับมาสารภาพโดยดีครับ1ใบเหลืองครับโอ้โหเอาเลยครับป๊อปไนกตี้ครับ1ใบเหลืองครับ เอาละบอลออกซ้ายครับเดินขึ้นมาใหม่ไปกันต่อซ้ายแล้วก็ว่าจังหวะนี้ครับ โอ้แล้วก็หลายจังหวะแล้วครับ1ใบเหลืองครับจังหวะนี้ครับ ของทางด้านโซอะคาเดมี่ครับส่งผู้เล่นหมายเลข24ครับเจ้าสุรพันธ์ ยิงเพื่อ ตีเสมอครับ ยิงเพื่ออยู่ต่อ จะดวลกับผู้รักษาประตูครับมาอย่างทางด้าน เกียง เจียงอมรินทร์ครับ ใคร จะดีกว่ากันครับ เข้า หรือไม่ครับ ชมครับ แล้วก็จบเลยเรียบร้อยพวกเขาทำได้ครับชอไก่ FC เอาชนะจุดโทษทางด้านทีมงานของโซคา